เมื่อต้องการสอบถามอาการไม่สบายของอีกฝ่าย คนที่พูดกับเราเราจะถามว่า
What's the matter with you?
เกิดอะไรขึ้นกับคุณ เมื่อต้องการพูดถึงอาการไม่สบายของตนเอง เราจะใช้รูปประโยคว่า
I have.
บวกกับอาการเจ็บป่วย แปลว่าฉันมีอาการ ยกตัวอย่างเช่น
What's the matter with you?
เกิดอะไรขึ้นกับคุณ
I have a toothache.
ฉันปวดฟัน
What's the matter with you?
เกิดอะไรขึ้นกับคุณ
I have a headache.
ฉันปวดหัว เมื่อต้องการสอบถามอาการไม่สบายถึงคนอื่นถามถึงบุคคลที่สามที่เป็นผู้หญิง
What's the matter with her?
เกิดอะไรขึ้นกับเขา เราใช้ her เมื่อเราถามถึงคนที่เป็นผู้หญิง เมื่อต้องการพูดถึงอาการไม่สบายของคนอื่นคนที่ถูกกล่าวถึงเป็นผู้หญิง
She has.
บวกกับอาการเจ็บป่วย แปลว่าเขา ผู้หญิง มีอาการ
What's the matter with her?
เกิดอะไรขึ้นกับเขา
She has a fever.
เขาเป็นไข้ เมื่อต้องการสอบถามอาการไม่สบายถึงคนอื่นถามถึงบุคคลที่สามที่เป็นผู้ชายจะถามได้ว่า
What's the matter with him?
เกิดอะไรขึ้นกับเขา เราใช้ him เมื่อเราถามถึงคนที่เป็นผู้ชาย เมื่อต้องการพูดถึงอาการไม่สบายของคนอื่นที่เป็นคนที่เรากล่าวถึง และเป็นผู้ชาย
He has.
บวกกับอาการเจ็บป่วย แปลว่าเขา ผู้ชาย มีอาการ
What's the matter with him?
เกิดอะไรขึ้นกับเขา
He has a headache.
เขาปวดหัว